พิธาก้าวไกล ลุ้นอีกเฮือกวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนศาลรัฐธรรมนูญนัดพิจารณา คดีแก้หมู่ หนึ่งร้อยสิบสอง หุ้น ITV วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน หกสิบหก สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญเผยแพร่เอกสารเรื่องพิจารณาที่เศษ สิบเก้า ส่วน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรณีนายธีรยุทธ สุวรรณเกษร ผู้ร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญ มาตรา สี่สิบเก้า ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า ว่าการกระทำของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคก้าวไกล ผู้ถูกร้องที่หนึ่ง และพรรคก้าวไกล ผู้ถูกร้องที่สอง ที่เสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญา ฉบับที่ พออส. เพื่อยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง โดยใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้ง และยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอะนมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญ มาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่งหรือไม่ นอกจากนี้ยังมีคดีคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญ มาตรา แปดสิบสอง ว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง หก ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด สาม หรือไม่ เนื่องจากนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัท ITV จำกัด มหาชน ซึ่งประกอบกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อสารมวลชนใดๆ อยู่ในวันที่สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ ต่อมาผู้ถูกร้องยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหา พร้อมบัญชีระบุพยานเอกสารพยานบุคคลและพยานวัตถุ ฉบับลงวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และบัญชีระบุพยานบุคคลเพิ่มเติม ครั้งที่หนึ่งฉบับลงวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาโดยการอภิปราย และกำหนดนัดพิจารณาคดีต่อในวันพุธที่วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที